สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่อง YouTube นาคบัววันนี้ ช่องนาคบัวพาท่านมา ดูเที่ยว ที่วัดพันเสา ตำบลพันเสาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก เพื่อมาดูการก่อสร้างของวัดพันเสาสวัสดีพระอาจารย์ครับ
เจริญพร
สวัสดีพระอาจารย์ เขาสร้างพระ
หลวงพ่อ นำโชคสมใจนึก
นำโชคสมใจนึก
ก็ได้ก่อสร้างกันมาก็2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าแล้ว
ตอนนี้ก็ กำลัง ตอนนี้ก็เทเป็นองค์แล้วแล้วก็จะเทเสียน
อ๋อเทเป็นองค์ที่เห็นอยู่นี่ครับท่านผู้ชม เนี่ยฮะ หลวงพ่อนำโชคสมใจนึก วัดพันเสากำลังใกล้จะ
ก็จะเริ่มงานวันที่ 14 15 วันที่ 15 ก็จะเทเสียน
14 14 15 เมษายนเนี่ยเหรอ
14 15สงกรานต์
ครับ
วันที่15ก็จะเทเสียน ทำพิธีใหญ่
อ๋อ 15 เมษา14 15 เมษาจะเทเสียนละ ทำพิธี
บวงสรวง
อ๋อบวงสรวงตอนเทเสียนนะอ๋อมีพระคุณเจ้า พิธีเป็นพิธีสงฆ์ พิธี
ก็จะสวดมนต์แล้วก็ตอนเทเสียนก็จะยันโต
อ๋อ
เข้าจบ
อ๋อ
แล้ว ก็จะมีประธาน ก็ประธานก็เป็น บริษัทชัยประเสริฐหรือว่าเสี่ยหนุ่มของเราเจตำรวย แล้วก็
ที่บางระกำ ครับ
แล้วก็เสี่ยโอ
อ๋อเสียโอลูกชายเสียหนุ่ม
ลูกชายเสี่ยหนุ่มแล้วก็ เจ๊จวง ลูกสะใภ้ที่ว่าจะมาเป็นประธานแล้วก็สจ.ประกรณ์หงวิเศษแล้วก็
อ๋อ อ๋อ สจแก้ว
สจแก้ว แล้วก็นายก
ครับ
พันเสา
ครับ
จำชื่อไม่ได้แก
อ๋อท่านนายกแล้วก็ เริ่มวันที่
วันที่15
15วันที่14นี่คือ
14ก็เริ่มงานก็จะมีย้อนยุคแล้วก็มีภาพยนตร์
อ๋อ
กลางคืน
ที่วัดพันเสาเนี่ยนะครับ
ที่วัดพันเสาแล้วก็วันที่15ช่วงเช้าประมาณสัก ฉันเพลแล้วก็ จะ ตอนเช้าก่อนตอนเช้านี่ก็จะสวดมนต์ แล้วก็ สวดมนต์จบก็ทำพิธี เสร็จก็ จะ หล่อเสียน
อ๋อ
ก็ ช่วงบ่ายก็จะมีสตริง
อ๋อช่วงบ่ายของวันที่15จะมีสติงหลังจากวิธีเททองหล่อเทปูนหล่อเศียร พระ หลวงพ่อนำโชค
สมใจนึก
สมใจนึกนี่ก็ มีการละเล่น
ญาติโยมที่ อยากจะมาร่วมด้วยช่วยกันก็ ขอเชิญที่วัดพันเสาวันที่ 15เทเสียนก็จะมาทำบุญร่วมกันก็ขอเชิญที่วัดพันเสาได้นะโยมนะ ก็ขอเจริญพร
ก็ถ้าไม่สะดวกมาก็จะมี
ก็มี
บัญชีของทางวัด
บัญชีของทางวัดอยู่ที่
สมุด อยู่ในคลิปนี้
ช่องอยู่ในคลิปช่องนาคบัวมีอยู่
ครับ ก็ติดต่อมาและเบอร์โทรเจ้าอาวาสก็จะอยู่ในนี้ก็ก่อนที่จะติดต่อทำบุญออนไลน์ โอนเงินเข้าบัญชีก็โทรมาถามพระคุณเจ้าหรือว่าพระอาจารย์
โทรมาถามได้
เจ้าอาวาสพระอาจารย์ ก็
เจ้าวาดวัดพระเสา
เจ้าวาดวันเสาร์ ก็ที่เห็นนะครับญาติโยมพี่น้อง ชาว พุทธทุกท่านนะครับที่เห็นบันไดที่อยู่นี่สร้างบันไดเหรอ
ตอนนี้กำลังจะเทบันได
พระเดี๋ยวให้พระอาจารย์พาดูซ้ายขวานี่จะสร้างอะไรอาจารย์
ซ้ายขวาก็จะเป็นพระ อุปคุตกับ สังกัจจาย
อ๋อ องค์ด้านแท่นด้านซ้ายเนี่ย
ด้านซ้ายนี่จะเป็นอุปคุต
อ๋อพระอุปคุตหล
ด้านขวานี่ก็จะเป็นสังกัจจาย
วงพ่อสังกัจจาย โอ้โหก็ สวยสง่างามมี หลวงพ่ออุปคุตหลวงพ่อสังกัจจายทั้งสององค์
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเริ่มเท บันได
อ๋อพรุ่งนี้จะเริ่มเทบันไดครับท่านผู้ชม ที่ดูอยู่นี่ ก็ถ้า
ยังขาดปัจจัยอีกเยอะโยมช่วย ร่วมด้วยช่วยกันสร้าง เพื่อจะลงพระพุทธศาสนาของเรา ให้เจริญรุ่งเรืองถึงลูกถึงหลานเราต่อไป
เนี่ยที่ พอสร้างองค์พระหลวงพ่อนำโชค
สมใจนึก
สมใจนึกเนี่ยจากที่ เห็นทั่วๆไปก็จะมีศาลามีโบสถ์มีวิหาร อันนี้พอได้ หลวงพ่อ สมใจไอ้หลวงพ่อนำโชคสมใจนึกก็ ดูแล้วโอ้โห วัดนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับเพราะนั้นก็ ฝากพี่น้องที่ดูช่อง YouTube นาคบัวร่วมทำบุญกับทาง พระอาจารย์เจ้าวาดด้วยการโอนเงินเข้าบัญชีมาถ้าไม่สะดวกมา ก็โอนเงินเข้าบัญชีก่อนโอนเงินก็โทรเดี๋ยวจะใส่เบอร์โทรไปแล้วบัญชีของทางวัด
โทรตามได้เลยโทรตามได้
ครับ
บัญชีวัดจะอยู่ในช่องนาคบัวนั่นแหละ
ครับ ก็เนี่ยก็มีพระคุณเจ้าในวัดก็ช่วยกัน กรรมการ แม่ครัว ช่วยงานตลอด หลวงพ่อนำโชค สมใจนึก วัดพันเสาที่กำลังก่อสร้างนี้ ก็รอแรง ศรัทธาจากญาติโยม พี่น้อง ที่เป็นชาวพุทธศาสนาและ ทั่วๆไป ร่วม ด้วยช่วยกันสร้างกับทางวัดนะครับ ก็ไม่ได้มี เจ้าภาพใหญ่อะไรมากมายก็ด้วยแรงศรัทธาของญาติโยม นะครับที่เห็นอยู่นี่ สง่างามมากสวย
ขอให้คุณโยมจงมีแต่ความสุขความเจริญ ถ้าคิดจะหวังสิ่งหนึ่งประการใดแล้ว ไม่ผิดทำนองกองธรรม ก็ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุสาธุสาธุ พี่น้องทุกท่านช่วยกันแชร์เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดด้วยนะครับ แชร์คลิปนี้บอกบุญไปให้เพื่อนของท่านญาติของท่านให้ ได้ พบได้เห็นคลิปนี้จะได้ร่วม เป็นสะพานบุญ ให้ทางวัดสร้าง หลวงพ่อโชคสมใจนึกจะได้สำเร็จลุล่วงไปนะฝากช่วย แชร์เป็นสะพานบุญให้กับทางวัดด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ